บทบาทอย่างมากซึ่งทำให้เกิดสันติภาพขึ้นในพื้นที่ครับ
เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมันกันไปหนึ่งตอนแล้วนะคะ ตอนนี้เรื่องของโครงสร้างราคาน้ำมันก็ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคเพราะว่าไม่ได้สะท้อนราคาต้นทุนที่แท้จริงนะคะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดมีมุมมองต้นทุนราคาจากบริษัทพลังงานอย่างปตท.นะครับก็มีการชี้แจงครับว่าราคาน้ำมันปรับขึ้นลงตามราคาตลาดโลกเราจะไปติดตามข้อเท็จจริงพลังงานจาก2มุมมองในช่วงวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสริยะครับคุณดวงดาวเชิญครับ
ทุกครั้งที่มีการปรับขึ้นราคาน้ำมันก็เลี่ยงกับคำถามไม่ได้นะคะว่าเมื่อแหล่งน้ำมันอยู่ในประเทศแล้วเหตุใดจึงต้องอ้างอิงราคาตลาดโลก ตัวเลขการส่งออกน้ำมันไปยังหลายประเทศทั่วโลกรวมทั้งสิงคโปร์ที่บริษัทพลังงานนั้นระบุว่าใช้เป็นฐานข้อมูลอ้างอิงราคาเป็นข้อสังเกต แล้วก็ข้อถกเถียงกันมานานนะคะว่าจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องอ้างอิงราคาตลาดโลก แล้วเหตุใดราคาน้ำมันที่คนในประเทศใช้จึงสูงกว่าที่บริษัทพลังงานส่งขายนอกประเทศ
ราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมาอาจดูไม่มากนัก แต่ทั้งหมดคือภาระของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนที่ถูกอ้างโดยราคาน้ำมันในตลาดโลก เลขานุการคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตวุฒิสภา ศึกษากลไกราคาน้ำมันตั้งแต่ปากหลุมถึงสถานีขายปลีก พบว่าต้นทุนน้ำมันดิบที่ขุดเจาะได้ในประเทศมีราคาถูก สะท้อนจากตัวเลขการส่งออกและราคาน้ำมันในประเทศผู้รับซื้อที่ถูกกว่าบ้านเราเกือบ 20 บาทต่อลิตร
ในเวลาที่ผู้ขายหรือโรงกลั่นในอเมริกาอยากขายน้ำมันเนี่ย เขาก็อยากขายในราคาที่เขาได้ส่วนแบ่งการตลาดสูงๆแต่ไม่ขาดทุนถูกไหมฮะ เขาก็พยายามขายในราคาที่ไม่ขาดทุนและได้ส่วนแบ่งตลาดมากๆ
ราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศมาจากราคาณโรงกลั่นในกรุงเทพกองทุนภาษีและค่าการตลาด ราคาณโรงกลั่นในกรุงเทพคิดจากค่าขนส่งจากสิงคโปร์มายังโรงกลั่นศรีราชาและค่าขนส่งจากโรงกลั่นศรีราชามายังโรงกลั่นกรุงเทพ
คือเราบอกว่าวันนี้เราใช้ราคานำเข้าจากสิงคโปร์ถูกต้องไหมครับ ราคาไม่ใช่ราคาอ้างอิงสิงคโปร์นะราคาอ้างอิงนำเข้าจากสิงคโปร์ แต่เราเป็นผู้ส่งออกไปสิงคโปร์อันดับหนึ่ง แล้วก็เราส่งออกไปอาเซียนทั้งหมด และเราส่งออกไปซาอุดีอาระเบียด้วย และในประเทศเหล่านี้ขายน้ำมันหน้าปั๊มถูกกว่าเรา
ขณะที่กองทุนภาษีประกอบด้วยกองทุนน้ำมันกองทุนอนุรักษ์พลังงานและภาษีมูลค่าเพิ่มส่วนค่าการตลาดคิดจากค่าบริการจัดหาค่าขนส่งจากโรงกลั่นกรุงเทพมายังสถานีบริการน้ำมันและกำไรที่บริษัทน้ำมันควรจะได้รับ สำหรับค่าการตลาดรัฐบาลมีสิทธิ์เข้าไปควบคุมและตรวจสอบเพื่อไม่ให้เอาเปรียบผู้บริโภคมากเกินไป นอกจากเรียกเก็บจากผู้ใช้น้ำมันสูงเกินไปแล้วยังมีการนำเงินส่วนนี้ไปใช้ผิดประเภทด้วยการอุ้มราคา LPG ที่ปิโตรเคมีเป็นภาคการผลิตที่มีอัตราการใช้สูง
กระทรวงพลังงานโต้แย้งค่ะว่าไทยมีแหล่งน้ำมันในประเทศจริงแต่ไม่การผลิตแต่ละวันนั้นมีเพียง1 ใน 4ของความต้องการใช้ทั้งหมดจึงพูดไม่ได้เต็มปากว่าไทยเป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันแต่ต้องพูดว่าเราเป็นประเทศนำเข้าน้ำมันค่ะ แหล่งน้ำมันดิบของไทยมีทั้งบนบกและในทะเลนะคะขุดเจาะโดยเอกชนอย่างเช่นเชฟรอน ปตท.สผ.ด้วยการประมูลสำรวจสัมปทานและแบ่งผลประโยชน์คืนสู่รัฐค่ะในรูปของภาษีค่าภาคหลวงและกำไรบางส่วนรวม58%แต่ว่าปริมาณน้ำมันดิบที่ผลิตได้วันละ 250,000 บาร์เรลนั้นไม่พอกับความต้องการใช้วันละ 1 ล้านบาร์เรลนะคะและบางส่วนต้องส่งออกเพราะว่ามีสารปนเปื้อนและไม่เหมาะกับโรงกลั่นในประเทศค่ะปริมาณนำเข้านั้นจึงมากถึงวันละ 800,000 บาร์เรลหรืออาจเรียกได้ว่าไทยเป็นผู้นำเข้าน้ำมันสุทธิมากกว่าจะเรียกว่าเป็นผู้ผลิตน้ำมันค่ะ
โรงกลั่นสิงคโปร์มีขนาดใหญ่กว่า มีประสิทธิภาพสูงกว่า ต้นทุนผลิตต่อหน่วยเขา ดีกว่าเรา นะครับ เราเองเนี่ยโรงกลั่นเล็กกว่า แล้วก็มีต้นทุนที่ต้องคุณภาพดีกว่าราคาดีกว่าที่สิงคโปร์ และยังมีที่เราต้องสำรองอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้บวกต้นทุนมาอย่างนี้เรื่อยๆโรงกลั่นบ้านเราเนี่ยก็จะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเป็นการที่ป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคถูกโรงกลั่นเอาเปรียบเกินไป จึงเลือกใช้ราคาสิงคโปร์บวกค่าขนส่งมาเมืองไทยเป็นตัวราคาแคปไว้
โครงสร้างราคาน้ำมันขายปลีกหน้าปั๊มทุกชนิดราคาเนื้อน้ำมันจะใกล้เคียงกันนะคะที่ประมาณ 23 บาทแต่ส่วนประกอบที่ทำให้น้ำมันแพงนักวิชาการด้านพลังงานอธิบายว่ามาจากภาษีและกองทุนค่ะหากลดภาษีหรือว่ากองทุนราคาน้ำมันจะถูกลงทันทีส่วนนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลที่จะบริหารจัดการ นอกจากนี้นะคะนโยบายภาษีแต่ละประเทศที่แตกต่างกันก็ทำให้ราคาจำหน่ายต่างกันด้วยอย่างราคาเบนซินของไทยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นก็นับว่าอยู่ในระดับกลางแต่ว่าราคาดีเซลที่ไทยยกเว้นจัดเก็บภาษีสรรพสามิตจะต่ำกว่าหลายประเทศค่ะ
ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่แพงมากจนเกินไป แต่เหตุผลที่ราคาเราแพงกว่านั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเก็บภาษี และก็เงินเก็บเข้ากองทุนในส่วนของน้ำมันเบนซินเนี่ยค่อนข้างสูง
สิ่งที่กระทรวงพลังงานและนักวิชาการเป็นกังวลก็คืออัตราขยายตัวของการใช้พลังงานในประเทศนะคะที่สูงกว่าอัตราเฉลี่ยของโลกโดย GDP ที่เพิ่มขึ้นทุกๆ 1% ควรที่จะใช้พลังงานเพิ่มขึ้นเพียง 0.5% แต่ว่าไทยกลับใช้พลังงานเพิ่มมากกว่า 1% ชี้ให้เห็นว่าเป็นการใช้พลังงานที่ไม่มีประสิทธิภาพค่ะและในฐานะผู้นำเข้าพลังงานเราก็เสี่ยงต่อการขาดแคลนในระยะยาวด้วย นอกจากราคาน้ำมันแล้วนะคะก๊าซธรรมชาติเป็นอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงและตั้งข้อสังเกตค่ะว่าปัญหานั้นเกิดจากการผูกขาดของบริษัทพลังงานเพียงรายเดียวนั่นก็คือปตท.กลับมาติด